การเป็นคนคิดบวกหรือ Positive Thinking มักจะขึ้นอยู่กับทัศนคติของคนคนนั้น ที่คิดว่าทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ ถึงมันจะมีอุปสรรคมากมายก็ตามแต่ และแนวคิดแบบนี้นะครับ มันจึงสำคัญมากในคนที่ขาดความมั่นใจ หรือเป็นพวก self-esteem ต่ำ เพราะพวกคนที่คิดบวกนั้น เขาจะมองเห็นถึงความเป็นจริง และก้าวข้ามผ่านปัญหาด้วยความพยายามของเขาเอง ผมเชื่อว่าทุกคนมี positive personality อยู่ในตัวของตัวเองนะครับ นิสัยด้านบวกนั่นแหละ แต่ผมคิดว่าถ้ามันจะแสดงออกมามากหรือน้อยหรือไม่เลย ก็น่าจะขึ้นอยู่กับการอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นด้วยเป็นปัจจัยหนึ่ง เช่นการที่คุณอยู่ในที่ที่มักจะถูกเปรียบเทียบบ่อยๆ จนมองทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบไปหมด เหมือนพวก perfectionist ก็จะทำให้คุณพบแต่ความผิดหวังอยู่บ่อยๆ การถูกกดดันโดยตัวเองหรือจากคนอื่นก็ตาม ก็ทำให้คุณมีแต่จะนำพาความคิดด้านลบมาเพื่อผลักดันตัวเอง แต่รู้หรือไม่ มันกลับมาทำร้ายคุณเรื่อยๆ ไอ้ความคิดด้านลบนั้นมันมีเอฟเฟกต์อยู่เสมอ worst case สุดเลยคือ คุณก็จะกลายเป็นคนคิดมาก หมกมุ่นอยู่แต่ในเรื่องที่เคยทำผิดพลาด ถึงแม้จะครั้งเดียวก็ตาม คิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นนะ ดังนั้นการมองโลกเชิงบวกจึงสำคัญมาก นอกจากจะทำให้ตัวเองมีกำลังใจที่ดีแล้ว มันยังทำให้คุณมีภูมิคุ้มกันที่ดีพอ ที่จะเอาชนะกับความรู้สึกแย่ในช่วงเวลาต่างๆ ได้ เช่น ช่วงเวลาหลังเที่ยงคืน ด้วยเหตุผลที่ดีพอ อย่างการไปนอนตั้งแต่หัวค่ำและตื่นมาหาอะไรทานตอนเช้าในวันพรุ่งนี้ ก็ช่วยทำให้คุณผ่านค่ำคืนที่ไม่ต้องมานอนร้องไห้เสียใจในเรื่องที่เคยพลาดพลั้งไป และจะทำยังไงให้ตัวเองกลายเป็นคนคิดบวกได้นะเหรอ <laughs> บอกเลยครับว่ามันไม่ง่ายและมันก็ไม่ยากด้วย ขั้นแรกคือ การยอมรับทั้งด้านดีและไม่ดีของตัวเองให้ได้ก่อน เมื่อเรายอมรับข้อเสียของตัวเองได้แล้วนั้น มันจะนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงของตัวเอง พัฒนาข้อดีข้อเสียของตัวเอง และรักตัวเองมากขึ้น ต้องมองสิ่งที่ยังมีอยู่ ไม่ใช่สิ่งที่จากไปแล้ว ผมเลยไม่แปลกใจที่คน move on ง่ายนั้น ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยรักใคร แต่เป็นเพราะเขามีเหตุผลพอ การคิดมีเหตุมีผลนั้น มันจึงทำให้เขาหลุดพ้นจากการจมปลักได้ ไวมากขึ้นด้วย งั้นเรามาดู personalities ที่มีนิสัยคิดบวกแต่ละแบบที่ผมรวบรวมมากันดีกว่า แต่ที่ผมเลือกมาทั้งหมดนั้นก็ล้วนมาจาก common sense ของผมทั้งนั้นเลย ดังนั้นถ้าพบความผิดพลาดอะไรแล้วก็ขอโทษด้วยนะที่นี้ คนคิดบวกนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นคนร่าเริงแจ่มใส แต่แค่คุณรักตัวเอง มันก็เท่ากับการคิดบวกอีกประเภทนึงเหมือนกัน เริ่มจาก ESFP ผู้มอบความบันเทิง เมนหลักของคนประเภทนี้เลยคือ ใจดี มักมอบเวลาและพลังงานให้กับผู้อื่นได้เท่าผู้มอบความบันเทิงทำได้ โดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับการมีส่วนร่วมแล้วนั้น บุคลิกภาพแบบอื่นไม่สามารถเลียนแบบได้เลยแหละ ตัวละครที่อยู่ใน type นี้ก็ออกแนวประมาณว่า Black Star จาก Soul Eater ซาชาจากพาพิภพไททัน โทรุจากมิสโคบายาชิ เมดโนดราก้อนอะไรก็ว่ากันไป ENFP บุคลิกภาพแบบนักรณรงค์ เป็นคนรักอิสระอย่างแท้จริง มีเสน่ห์ มีพลัง และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น อีกทั้งยังรู้จักวิธีผ่อนคลายของตัวเองด้วย แต่ก็ยังมีจุดอ่อนคือยังแบกรับความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไป ตัวละครที่อยู่ใน type นี้ก็ได้แก่ มิสะอามาเนะจากเรื่อง Death Note คุชิฮะจากนารูโตะ และมังกี้ดีลูฟี่จาก One Piece ISTP ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะ สัมผัสและพิจารณาโลกรอบตัวด้วยเหตุผลอย่างใจเย็น ชอบลงมือแกะชิ้นส่วนออกมา และประกอบกลับเข้าไป แก้ไขให้มันดีขึ้นแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม เห็นได้ชัดว่าเป็นบุคลิกที่ใช้เหตุผลรอบตัวมาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แน่นอนว่าตัวละครที่อยู่ใน type นี้ก็ได้แก่โซโลจาก One Piece รีวายจากผ่าพิภพไททัน คิริโตะจาก Sword Art Online INFP ผู้ไกล่เกลี่ย บุคลิกภาพนี้มักมองหาร่องรอยเล็กน้อยของความดีของคนที่ไม่ดี หรือสถานการณ์ที่ย่ำแย่ มักมองหาทางที่ทำให้ดีขึ้นได้ แต่ยังคงข้อเสียไว้ด้วยความมองโลกในแง่ดีเกินไป จนเรียกได้ว่าโลกสวยเลยอะนะ ซึ่งตัวละครที่อยู่ใน type นี้ก็เลยได้แก่คาเนกิเคนจากเรื่องโตเกียวกูล ชิซุคุจากเรื่องวันนั้นวันไหนหัวใจสีชมพู ชินจิจากอีวานเกเลียน และบุคลิกสุดท้าย ISFP นักผจญภัย ใช้ชีวิตเพื่อหาทางผลักดันความหลงใหลของตัวเอง และยังคงให้คุณค่ากับชีวิตตัวเอง ฟังดูแล้วเห็นแก่ตัวไปหน่อย แต่จุดเด่นของคนประเภทนี้เลยคือ มันทำให้พวกเขานั้น ตามหาสิ่งที่เขารัก และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมี passion นั่นเอง ซึ่งตัวละครที่อยู่ใน type ประเภทนี้เลยได้แก่ ริวโกะจากเรื่องคิวลาคิว เอเรนเยเกอร์จากผ่าพิภพไททัน โอจิโร่มาชิราโอจากเรื่องโบคุโรฮีโร่อะคาเดเมีย ที่กล่าวไปทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผมก็เลยอยากจะบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใด ความสุขนั้นไม่ใช่หน้าที่ของมนุษย์ที่ต้องรู้สึก มันอาจจะมีช่วงเวลาที่เลวร้ายเข้ามาเสมอ เราไม่จำเป็นต้องตอบสนองโดยการยัดเยียดความสุขให้ตัวเองเลย แต่จงจำไว้ครับว่า จงซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองก็พอแล้ว วันนี้ก็ไปละบ๊ายบาย